แต่ก่อนเขียนเขียนได้ค่ะ
แต่พอมัน
ใช่แต่พอมาแบบเข้าในโลกโซเชียลอะไรต่างๆค่ะ
แล้วพอน้องมาถาม
ตอบไม่ได้ค่ะ บอกเลยว่าแบบ บอกบอกน้องแบบไม่ถูกเลยค่ะ
เขียนถูกค่ะ มั่นใจเลยว่าเขียนถูก แต่พอมาเล่นในแบบโลกออนไลน์ ใช้ภาษาออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบใช้จนติดแล้วอ่ะ บางทีเล่นในแชทอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันแบบสะดวกรวดเร็วดีก็เลยพิมพ์แบบผิดๆไป พอถึงวันที่ต้องเขียนจริงก็แบบนึกไม่ออก <laughs> มันก็เลยผิดอืมค่ะ
นานไหม
เพื่อนๆทั่วไปแบบว่าเธอเป๊ะไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ ไม่ไม่ไม่รู้สึกที่แบบกับคำแซวคำคำพูดของเพื่อนๆเหล่านั้น
โลกออนไลน์ที่เน้นความรวดเร็วทำให้วัยรุ่นคิดดัดแปลงศัพท์ให้พิมพ์ได้สะดวกเกิดเป็นคำแสลงหรือศัพท์ใหม่ที่หากใช้นานวันจะทำให้ลืมการสะกดที่ถูกต้องแต่การใช้ภาษาไทยของวัยรุ่นปัจจุบันยังไม่ถือว่าทำให้ภาษาใกล้วิบัติเพราะเป็นเพียงวิวัฒนาการของภาษา
ภาษาวิบัติก็คือภาษาที่ไม่มีใช้แล้วหรือว่าตัวหนังสือตัวอักษรคำต่างๆที่เคยใช้อยู่หายไปหมดแล้วแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าคำนี้มาจากภาษาไหนนะคะ ทุกวันนี้จำนวนคำแสลงหรือว่าภาษาที่ใช้ไม่ถูกต้องเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆถือว่าน่าเป็นห่วงไหมถือว่าน่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงตรงที่ว่า ไม่ใช่แค่จำนวนคำมากขึ้นแต่น่าเป็นห่วงตรงที่จิตสำนึกของผู้ใช้หรือว่าเยาวชนเนี่ยเขาใช้อย่างอย่างไม่เห็นคุณค่าว่าภาษาไทยดั้งเดิมนั้นเนี่ย มีมีความหมายแล้วก็มีคุณค่าเพียงไร
วิวัฒนาการของภาษาไทยที่มีศัพท์ใหม่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้แต่ละคำจะมีอายุการใช้ในสังคมไม่นานนักยังช่วยให้ภาษาไทยไม่เป็นภาษาตายซึ่งวัยรุ่นหลายคนต้องใช้ศัพท์แสลงตามเพื่อนในกลุ่มไปด้วยเพื่อไม่ให้ถูกเพื่อนแซวเพียงเพราะว่าตัวเองใช้ภาษาไทยถูกต้องซึ่งนั่นสะท้อนให้เห็นว่าเป็นผู้ขาดความเชื่อมั่นในตนเอง
เอาสิ่งที่ถูกต้องนั้นเนี่ยเอามาเป็นจุดเด่นของตัวเองว่าคนอื่นๆที่ทำเนี่ยพูดเหมือนๆกันเนี่ยไม่มีใครที่จะแสดงถึงความเป็นตัวของตัวเองหรือแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองได้เลยแต่คนที่กล้าพอที่จะใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องในการทั้งสื่อสารในชีวิตประจำวันหรือว่าการพูดคุยกับคนอื่นถือว่าเป็นคนที่ควรยกย่องเพราะว่าเขามีความกล้า
ครูผู้สอนและผู้ปกครองนับเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยชี้แนะให้วัยรุ่นไม่วิวัฒนาการภาษาไทยจนผิดเพี้ยนเกินไป
แต่ถามว่าภาษาที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นเนี่ยเราสามารถจะไปหยุดยั้งมันได้ไหมคำตอบก็คือไม่แต่ขึ้นอยู่กับว่าครูผู้สอนภาษาไทยหรือว่าผู้ปกครองหรือแม้แต่คนต่างๆในสังคมจะต้องช่วยกันที่จะบอกย้ำเตือนว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไรและคำเหล่านั้นคำแสลงต่างๆที่มันเป็นภาษาที่ไม่ถูกต้องนั้นเนี่ยเราใช้ได้มากน้อยแค่ไหนเราใช้ได้เฉพาะกลุ่ม
ใช้ค่ะใช้บ้างค่ะใช้ตามแบบว่าเวลา ว่าณเวลานั้น เร่งรีบหรือเปล่า แต่ถ้าเร่งรีบก็คือเราสามารถลดทอนการใช้คำอะไรต่างๆ ได้ แต่ถ้า มีเวลามากมีเวลาคุยกัน เยอะๆยาวๆอย่างเงี้ยเราสามารถพิมพ์คำที่แบบถูกต้องได้ตามหลักที่ถูกต้องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าคุยกับเพื่อนแล้วก็พยายามถ้าไม่ถ้าไม่แบบ สื่อสารเร็วแบบต้องการแบบตอบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้คำที่ถูกพิมพ์ให้ถูกเน้นจะพิมพ์ถูกให้ถูกไว้เพื่อแบบฝึกนิสัยตัวเองให้ใช้แบบคำที่ถูกต้อง
การใช้ศัพท์แสลงทุกครั้ง คนไทยจึงต้องรู้ด้วยว่าการสะกดและการใช้คำนั้นที่ถูกต้องเหมาะสมเป็นอย่างไร เพื่อสะท้อนความเป็นมรดกทางภาษาอันมีค่า ที่คนไทยมีภาษาของเราเอง ใช้เองอย่างถูกต้องและภาคภูมิใจ ไม่ให้เป็นวิวัฒนาการอย่างผิดเพี้ยน ที่อาจทำให้ภาษาไทยเกิดวิบัติคือสูญพันธุ์ได้ในที่สุด วันลบพุทธิพันธุ์พฤกษ์ถ่ายภาพ ชาญวิทย์ ละพโต ไบรท์นิวส์ รายงาน